Is กางเกง
กางเกง
กางเกงแต่ people ฝรั่งพูดกองกุมไม่ได้ Let's try.
โอเค The first one งี่เง่า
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 เหงาหงอย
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 หงอย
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 เออหงอย
เออ
งุ่นง่าน
งุงงาน
งุ่นง่าน
งุงงาน
ง่วงนอน
ง่วงนอน
ไม่ปี ง่วงนอน
กวนนอน
It's not อ้วน ง่วง
กวน
ง่วง
ง่วน
ง่วงนอน
ง่วนนอน
<laughs> กางเกง
กางเกง Is กางเกง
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 กิงก่องแก้ว
King Kong
แก้ว
King Kong แก้ว King Kong แก้ว but King Kong is
กิ It's not King Kong it's กิงก่อง
King Kong แล้ว
กิงก่องแก้ว
อ่ะ
Try the last one จังไร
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 Perfect
Thank you ขอบคุณครับ
ง่ายมาก so easy.